ทำ
เจ้าหนูเจ้ากระต่าย
ต้องเอากระต่ายใหญ่มาไว้นี่
โอ้ ตัวใหญ่อ้วนเลย
ต้องเอาผ้ามาคลุมนี่เนี่ย
อืม นี่
ตัวมันขาด
เห็นบ่ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมด เพราะว่า ให้หัวอาหาร กินอาหารนำไก่ หัวอาหารหมู
แม่ถอยก่อนเอาน้ำให้
เออ เอาน้ำให้มัน มื้อใดบ่ได้เกี่ยวหญ้าก็เอา หัวอาหารจ้ะ กิน คันกินหัวอาหารนี่มันสิ มันสิกินน้ำดู๋เดะจ้ะ เพราะมันร้อน โอ้ ที่ตัวอ้วนอ้วนเลยจ้ะ เห็นบ่ แต่ก่อนให้ ให้หญ้ามันตัวผอม ตัวผอมแล้วก็ ผอมจ่อยแห้ง ก็เลยเปลี่ยนให้มัน ให้เพิ่นหัวอาหาร กับหญ้าเล็กน้อย อ้วนเดะจ้ะ ผิวสวยพร้อมเห็นบ่ มันเป็นหน้าฝนจ้ะ มันอยาก อั่น นั่นก็เลย เอาเข้ามาทางใน ถ้ากินหัวอาหารแล้วเพิ่นสิกิน มักกิน กินน้ำ น้ำสิต้องให้บ่อยบ่อย เพราะว่ามันร้อน เพราะว่าอยู่นี่เลี้ยงไก่นำ บัดทีนี้หว่านไปมันเพิ่นเพิ่นกิน บ่เปลืองจ้ะ กินน้อยน้อยหนึ่ง กินแก๊บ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  บ่เปลือง กินอาหารบ่ ตัวบ่หลาย คันว่าเวลาอิ่มแล้วเพิ่นก็สินอนเรียงแถวกัน กับหนู นี่ตั้งท้อง ตั้งท้อง
เดี๋ยวก่อนแล้วก็ออกไปบอกเราออกไปให้
หนูตั้งท้อง
เขาบอกเดี๋ยวออกไปให้ผมเล่นโทรศัพท์
อืม กินอิ่มแล้วเพิ่นจะนอนเห็นบ่ จะบ่ดื้อจะบ่ซน ไก่ตื่น
ตื่นตื่นบินออกไปแล้วช่างแม่งมันเถอะ
ตื่นผ้า ตื่นผ้าไอ้เกียรติ ตื่น กลัวผ้า ไก่ เห็นบ่
ตื่น
เสียงดังแหน่ก็ ตกใจ อยู่นำไก่ พู้นบินไปแล้วไก่
เออเดี๋ยวมันก็มามันไปไหนหรอก มันจะบินออกช่างแม่ง
อืม ตัวอ้วนอ้วนตุ๊บปุยตุ๊บปุยตุ๊บปุย เออ ตุ๊บปุยตุ๊บปุย กระบอกไม้ไผ่ เออ มาคือเก่าล่ะ มันกลับเดี๋ยวมันก็กลับมาไก่มันบินไปแล้วก็กลับมา ขึ้นไปฮอด พู้นฮอดหม้อง อั่น กอไผ่
เออช่างมันมันอยากหนีก็หนีไป บินไปมันก็ไปหากินตาม